เป็นเรือใบนักท่องเที่ยวและเราไปเห็นว่าเ, เรือลำนี้เนี่ยจอดอยู่ในเขตทุ่นอุทยานนะฮะเป็นเขตทุ่นอุทยานจังหวัดกระบี่แล้วแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนั้นเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่นะฮะนั่นก็คือแนวปะการังและมันจะทำส่งผลให้เสียหายได้หรือเปล่าที่ก็ถูกถกเถียงกันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับหลังจากที่ใน Facebook เนี่ยนะฮะในเพจนี้เนี่ยได้โพสต์ภาพของเรือจอดอยู่กลางทะเลซึ่งใต้ท้องเรือนั้นน่ะมันไปครูดทับอยู่บนแนวปะการังรอบเกาะเห็นไหมฮะคือมันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณเกาะนี้เลยนะฮะแล้วก็เขียนข้อความระบุเอาไว้บอกว่าเรือใบจอดทับปะการังเสียหายบริเวณเกาะยาวาสามจังหวัดกระบี่ในเขตอุทยานเลยร้องเรียนเรือใบส่วนตัวรหัสนู่นนี่นั่นนี่หยิบมาให้ดูเรือลำนี้เลยจอดทับอยู่ปะการังหักครับหักไปเยอะ
อืม
ถ่ายได้เท่านี้ความผิดชัดพอไหม ช่วยจัดการหน่อยได้ไหมนะฮะซึ่งพื้นที่แนวปะการังของไทยเนี่ยต้องบอกว่า ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีพรบการเดินเรือน่านน้ำอยู่แล้วนะฮะหลากหลายฉบับแล้วยังโพสต์ภาพเรือนักท่องเที่ยวที่เข้าไปจอดในทุ่นบอกว่าช่วงนี้อุทยานทำโปรเหมาเหมาด้วยไงคดีที่สองชื่อ คดีที่สองชื่อเรือไปซูมดูกันเอาเองนะก็ไปดูเรือกันเองว่าเป็นของใครนะครับ
อืม
ภาพแรกเป็นเรือที่วิ่งอยู่ในทุ่นภาพที่สองดูจากภาพก็น่าจะกำลังจอดอยู่ในทุ่นส่วนภาพถัดมาทีมงานวนไปเรื่อยๆนะฮะเป็นเรือที่จอดอยู่ในทุ่นหันหัวเข้าเกาะหมดเลยแต่ดูแล้วเนี่ยกระแสน้ำแรงเลยพัดเรือเข้าไปยังด้านในที่อยู่ตรงเกาะแต่ทั้งหมดมันแสดงให้เห็นว่าวันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทำอะไรหรือเปล่าทำงานหรือไม่ปกติจะต้องมาตรวจมาไล่แล้วนี่นะแต่ทำไมถึงได้เพิกเฉยซึ่งเจ้าของเพจเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาเอกคารทั้งหมดมาให้ดูบอกว่าคือมีคนเข้าไปพบเจอแล้วถ่ายรูปมาส่งให้ทางแอดมินในช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดพรบอุทยานอยากให้ตรวจสอบนะฮะ
เออ
ให้จริงจังสักทีเนี่ยแล้วมันเสียหายแบบนี้เนี่ย
โดนเต็มๆ ใช่
นะฮะอ่ะอีกมุมหนึ่งไปฟังทาง เจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพราธาราหมู่เกาะพีพีที่จังหวัดกระบี่คุณธีคาวุฒิศรีบุรินทร์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประสานไปยังเจ้าท่าภูมิภาคกระบี่แล้วไปตรวจสอบเรือลำนี้ว่าใครเป็นผู้ครอบครองให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วมองว่าถ้ามัน ประจักษ์ชัดขนาดนี้ก็ต้อง ได้รับความผิดแน่นอนนะต้องมาจับมาเทียบปรับทุกรายเพราะว่าผิดพรบอุทยานเช่นกันไม่ไม่รู้ยังไงว่าฝ่าฝืนหรือเปล่า
อืม
แต่ล่าสุดเนี่ยในวันนี้ก็จะส่งทีมนักดำน้ำลงไปสำรวจอีกครั้งว่าปะการังในบริเวณนั้นเสียหายขนาดไหน
ครับ เอาละครับเราพักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมามาคุยข่าวกันต่อยังมีอีกสารพัดเรื่องราวจากจังหวัดต่างๆท้องที่ต่างๆเรื่องแปลกๆก็มีนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ